กูบอกมึงจักเทื่อละ อย่ามายุ่ง กับผู้สาว
โอ้ไอ
ยังอ่ะ
ปากนี่ขี้
อุ้ยแก้วแนวนี้แม่มันนี่ ก็พอได้อยู่นะแก้วครับผมสวัสดีครับผมพี่น้องสุขุสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองดูฮี Channel ครับผมเห็นหัวโลนๆแบบนี้บ่แม่นลูกนิมิตหรือบ่แม่นเจดีย์วัดธรรมกายได้ครับหัวกระสึกมากครับผมไปบวชมาเจ็ดมือจันดอกว่าว่าจะบวชนานๆหน่อยอดใจไม่ไหวครับมันแข็งก่อนก็คุยแก้วหยอกเล่นนะครับผมหลายคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพปากหรือว่ามีปัญหาเรื่องกลิ่นปากบางคนกินปากให้ก็หมาหน่อยเล่นเข้าไปตายโดยเฉพาะผู้ที่จัดฟันใส่หัวดัดแขวใส่เหล็กดัดแขวยิ้มออกมาเป็นสีวีบีแต่ปรากฏว่าเป็นไงครับฟันเหลืองแน่นะครับผมมีกินปากแน่มีหินปูนเกาะเต็มแน่เนาะครับเพราะว่าคนจัดฟันนี่ดูแลฟันลำบากโดยเฉพาะผมเนี่ยผมพยายามไปสืบเสาะแสวงหาขึ้นเหนือล่องใต้ขึ้นใต้ออกตกเพื่อไปทำหายาสีฟันที่ดียาสีฟันอันไหนที่เขาบอกว่าใช้ดีผมก็ไปวิ่งหาไปวิ่งซื้อมาหมดจนผมไปเจอครับ ไปเจอสิ่งนี้มา ผมไม่น่าเชื่อว่าผมจะไปเจอสิ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ก็คือ ยาสีฟันครับผมเป็นยาสีฟันนี่เลยครับยาสีฟันวันเดอร์สไมล์ดาราเพิ่นใส่ทั่วประเทศรีวิวมีเพียบทั่วประเทศครับผมได้ลองไปซื้อมาใส่เบิงลองไปซื้อมาแปลงดูปรากฏว่าใช้ดีมากความรู้สึกเหมือนมีกลิ่นสมุนไพรอยู่ในปากของเราเวลาเราพูดจาปราศัยกับใครก็จะได้ผลเวลาเราพูดจาปราศัยกับใครก็มักจะได้กลิ่นหอมสดชื่น <laughs> สดชื่นกันเลยทีเดียวเชียว ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์ครับผมนี่ช่วยระงับกลิ่นปากของเราได้ผมบอกเลยว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนี่โอเคเลยนะครับและที่สำคัญปริมาณไม่ต้องใช้เยอะบีบออกแค่เมล็ดถั่วหรือถ้าเรียกภาษาอีสานของเราก็คือบีบออกเฉพาะแตกมดนั่นเอง <laughs> อุ้ยแก้วลามกจกกระเปียจริงๆนะครับผมตอนนี้เพิ่นมีโปรโมชั่นนะครับผมโปรโมชั่นของเพิ่นก็คือ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทโอ้โหราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทหลอดหลอดซ้ำข้อยข่อยเลยนะครับอุ้ยบ่แม่นครับ หลอดแค่นี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทแพงอยู่นะครับนี่แต่ด้วยความแพงครับ เราไม่ต้องใช้เยอะใช้แค่เมล็ดถั่วนะครับเมล็ดถั่วบีบออกมาแค่นิดเดียวฟองเยอะมากนะครับผมยิ่งกว่าปิดโปลาดเข้าไปในปากคู่ปากสะอาดเหลื่อมมากมากยิ้มยิ้มออกนี่โอ้ยแสงพระอาทิตย์ลงมาจากฟ้านี่ยิ่งใส่เหลื่อมโม่งโลดนะครับผมที่สำคัญก็คือกลิ่นปากเนี่ยโอ้โหสุดยอดเขาเรียกว่า around the world ไปหาซื้อมาใส่ด้วยครับและที่สำคัญมีตัวแทนจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ แก้ว